สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องเกียวโต Channel วันนี้ KYOTO ก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องตามหัวใจให้รักหวนคืนในตอนที่ สิบห้าถึงสิบแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยนะคะหลิวซื่อโทรบอกนางเอกว่าตอนนี้ชื่อเธอติดเทรนด์แล้วนายเอกกำลังง่วงอยู่ก็แซวว่าชื่อนายก็ติดเทรนด์อยู่บ่อยๆไม่ใช่หรอก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อยหลิวซื่อเลยบอกว่าเธอนั่นแหละใกล้จะเหมาหมดเพลงแล้วนะเกิดอะไรขึ้นกันนะรีบดูเถอะนายก็ตกใจถึงกับรีบดีดตัวออกเตียงเธอเห็นข่าวที่ว่าเธอนอกใจพระเอกแบบนี้เด็กคนเรียกใครว่าพ่อก็ตกใจนี่มันอะไรกันประธานหลินมาหานางเอกและถามว่าตกลงตอนนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันนะทำไมจู่ๆผมก็กลายเป็นพ่อคนนายขอโทษที่ลากเขามายุ่งเรื่องนี้ด้วยประธานหลินถามนี่คุณท้องจริงๆหรอนายเอกยอมรับประธานหลินตอบว่าพระเอกนี่คุณท้องอยู่แต่เขายังจะอยากกับคุณอีกเขาห่วยแตกกว่าผมอีกนะนายเอกรีบบอกว่าพระเอกไม่รู้เรื่องที่เธอท้องทำเอาเขาตอบว่านายเอกแทบไม่ทันทำไมคุณถึงได้ใจใหญ่ขนาดนี้นายเอกบอกว่าตอนนี้ถ้ายังบอกเขาไม่ได้ชั่วคราวพระเอกเปิดประตูเข้ามาก็ถามมีเรื่องอะไรที่บอกผมตรงๆไม่ได้ประธานหลินมีเรื่องสำคัญอะไรดึกดื่นขนาดนี้แล้วถึงต้องมาพูดด้วยตัวเองพร้อมกับเอาเสื้อคลุมให้นายเอกด้วยความห่วงเขาบอกพระเอกพอดีผ่านมาแถวนี้พระเอกบอกว่าไม่เป็นไรเขามีเวลาฟังค่อยๆอธิบายมาแล้วคิดในใจเรื่องท้องทำไมกล้าปิดบังเขาคุณนี่จริงๆเลยนะส่วนนายเอกก็กลัวว่าพระเอกจะคิดว่าเธอนอกใจเลยถามว่าเขาไม่เชื่อเธอหรอแล้วแม่พระเอกกับผู้อยู่ก็เดินเข้ามาเธอตอบว่านางเอกที่กล้าอยู่บ้านของเธอทำเอาตระกูลเราขายหน้าหมดแล้วจากนั้นก็เข้ามาตบนางเอกแต่พระเอกก็ห้ามไว้นางเอกบอกว่าเธอจะออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเอกอีกประธานหลินเลยตามนางเอกไปแม่พระเอกเครียดทำไมตระกูลถึงได้โชคร้ายขนาดนี้พระเอกเลยบอกให้แม่เลิกแสดงได้แล้วนางเอกมาเก็บของที่บริษัทพนักงานก็พากันรั้งนางเอกไว้อย่าไปฟังคำพูดของชาวเน็ตเลยพวกเราเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นนายเอกขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยเหลือเธอไม่เหมือนกับใครบางคนอามาหานางเอกต่อไปถ้าต้องการอะไรก็ให้เขาช่วยเหลือได้นะเมื่อนางเอกเก็บของออกไปพระเอกก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองเธอเลยค่ะพูดกับพระเอกว่านางเอกไปแล้วถึงแม้เธอจะทำผิดแต่พระเอกก็ไม่เชื่อว่านางเอกจะทำแบบนั้นได้เลขาถามคุณเชื่อใจเธอแล้วทำไมถึงปล่อยเธอไปล่ะครับพระเอกอธิบายตอนนี้เขาเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเธออยู่กับฉันไม่มีความสุขหรอกเลขาถามทำไมผู้บริหารต้องบีบคุณออกถ้าคุณไปแล้วผมจะอยู่ยังไงพระเอกบอกอาก็จะขึ้นตำแหน่งนี้แทนเขาเลขาก็ไปอยู่กับอาแล้วกันพระเอกคิดว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังแน่นอนถึงได้สามารถจัดการเขาและนางเอกพร้อมกันได้เราต้องหาคนคนนี้ให้เจอนายเอกออกมาหน้าบริษัทเธอก็ทำของตกในขณะที่เธอเก็บของอยู่นั้นชูอยู่ก็เดินเข้ามาเหยียบดินสอของนางเอกและสมน้ำหน้าเธอที่ในที่สุดก็มีวันนี้เหมือนกันนายเอกพูดก็คงต้องขอบคุณเธอสินะชูอยู่บอกคนชั่วก็ต้องได้รับความชั่วตอบแทนครั้งนี้เธอแพ้แล้วแล้วสินายเอกบอกของที่ฉันไม่อยากได้ถ้าเธออยากเก็บไว้ก็เก็บไว้เถอะอาเข้ามาบอกพระเอกตอนนี้ผู้ถือหุ้นคงแค่กำลังโมโหในเมื่อบริษัทเข้าตลาดหุ้นไม่ได้ก็คงอยากระบายอารมณ์นายไปพักผ่อนช่วงนึงก่อนไหม อาจจะช่วยดูแลบริษัทแทนชั่วคราวพระเอกบอกเรื่องต่อจากนี้เลยค่ะจะเข้ามาได้กับอาเองเขาแค่เป็นห่วงเรื่องเครื่องประดับอาก็บอกให้เขาไปพักผ่อนให้ดีส่วนนางเอกตอนนี้เธอก็กำลังหางานทำที่บริษัทอื่นอยู่พระเอกมาเห็นก็ได้แต่ขอโทษนางเอกอยู่ในใจที่ไม่สามารถปกป้องเธอได้เลยเราจำเป็นต้องแยกกันช่วงหนึ่งหวังว่าคุณคงจะไม่เกลียดผมมากเกินไป แล้วนางเอกก็ได้รับสายจากน้องชายว่าตอนนี้แม่ของเธออยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเป็นมะเร็งตับนางเอกมาดูแลแม่เธอก็ยังไม่วายแต่ว่านางเอกที่ต้องวุ่นวายทั้งเรื่องหย่าและเรื่องงานไหนจะมาท้องโตอีกนางเอกบอกว่าต้องมีทางผ่านไปได้อย่างแน่นอนน้องเอาค่ารักษาพยาบาลมาให้นางเอกจ่ายแต่เธอก็มีไม่พอเงินที่เคยให้น้องไว้เขาก็จ่ายไปหมดแล้วน้องให้นางเอกเอาสร้อยที่พ่อให้ไว้ไปจำนำนางเอกกลับมาก็คิดตอนเข้าไปเธอควรอธิบายเรื่องนอกใจให้พระเอกฟังหน่อยหรือเปล่าไม่สิทำไมฉันต้องอธิบายด้วยล่ะเขาไม่เชื่อใจฉันขนาดนั้นก็เป็นปัญหาของเขาชัดๆพอเปิดประตูเข้าไปเห็นพระเอกไอก็เป็นห่วงนี่คุณป่วยหรอพระเอกตอบว่าเขาไม่เป็นอะไรคุณมาได้ยังไงนางเอกบอกว่าเธออาจจะลืมสร้อยไว้ที่บ้านของเขาน่าจะอยู่ในชั้นที่หัวเตียงพระเอกเลยให้นางเอกเข้ามานางเอกเห็นสภาพห้องก็ตกใจพระเอกขอไปแต่งตัวก่อนวันนี้ว่างพอดีเราไปเซ็นใบหย่ากันเถอะนางเอกมองแหวนก็ถึงกับเศร้านางเอกก็พูดกับพระเอกตอนนี้ถือว่าพวกเราจบกันแล้วจริงๆพระเอกยิ้มให้จบแล้วจากนั้นก็เอาสร้อยให้กับนางเอกเขาเอาสินสมรสให้นางเอกเธอบอกว่าตอนที่เซ็นข้อตกลงการหย่าก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนี่นาว่าทรัพย์สินของตระกูลฉีฉันไม่ต้องการสักแดงเดียวและส่งคืนให้พระเอกแล้วพวกเขาก็แยกทางกันพระเอกหยุดมองนางเอกและได้แต่ขอโทษเธอในใจตอนนี้แค่แยกกันชั่วคราวนะผมจะหาความจริงให้เจอแล้วเรื่องทั้งหมดนี้จะผ่านไป นางเอกทำเป็นเข้มแข็งแต่เธอกลับมานั่งร้องไห้เสียใจประธานหลินผ่านมาเจอเขาถามนางเอกหย่ากับพระเอกแล้วหรอเธอก็พยักหน้าเขาถึงกับถอนหายใจและชวนนางเอกขึ้นรถพระเอกที่มองอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้หลิวซื่อโทรมาหานางเอกที่ครอบครัวเธอเกิดเรื่องขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่เล่าให้พวกเขาฟังแล้วบอกให้นางเอกรีบตามมาที่โรงพยาบาลเลขาถามพระเอกทำไมต้องหย่ากับนางเอกด้วยพระเอกอธิบายแบบนี้นางเอกจะได้ไม่เกี่ยวข้องกับเขาคนที่ต้องเล่นงานเขาอยู่จะได้ทำอะไรนางเอกไม่ได้นางเอกมาที่โรงพยาบาลเพื่อนก็อาสาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายประธานหลินก็หาหมอผู้เชี่ยวชาญให้กับนางเอกเขาสารภาพกับนางเอกว่าคนที่ทำให้บริษัทพระเอกขาดเพชรสีเหลืองทองที่ต้องใช้ในการผลิตก็คือเขาเองนางเอกพูดเธอพอจะเดาได้อยู่แล้วแต่แค่สงสัยว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันใช้เพชรสีเหลืองหนอนบ่อนไส้ในบริษัทคือใครกันแน่ประธานหลินบอกว่ามันเป็นความลับทางการค้าประธานหลินเข้ามาเยี่ยมแม่นางเอกเธอก็พูดกับเขาว่านายเอกท้องลูกของเขาอยู่เมื่อไหร่พวกคุณจะแต่งงานกันถ้ารอนานกว่านี้จะใส่ชุดแต่งงานไม่ได้แล้วนะนายเอกเลยขอโทษประธานหลินนายเอกชวนน้องไปตรวจร่างกายเพื่อหาความเข้ากันได้ในการบริจาคตับให้แม่แต่แม่กลับบอกนายเอกว่าเธอไม่ต้องไปเพราะความจริงแล้วนายเอกไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอทำเอาทั้งสองคนตกใจมากที่ได้ยินแบบนั้น แม่เล่าว่าตอนนั้นพ่อนางเอกเป็นคนเก็บเธอมาเลี้ยง พวกเราอยากมีลูกมากสร้อยเส้นนั้นเป็นของพ่อแท้ๆของนางเอก เธอสงสัยแล้วตกลงเธอเป็นใครกันแน่พระเอกอยู่ที่บ้านสมองเขาไปทางไหนก็เห็นแต่นางเอกนางเอกได้รับข้อความจากคุณดอนว่าภรรยาของเขาชอบของขวัญที่นางเอกให้มาตอนนี้เขารอการตอบรับของเธออยู่ ด้านแม่ก็นัดช่วยอยู่มาเจอ เธอบอกกับแม่ว่าเธอเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ของพระเอกดี ตอนนี้เขาคงไม่สบายใจมากแน่ๆ แม่เลยขอให้ชูอยู่ช่วยบอกพระเอกทีว่าคิดยังไงกับเขาชูอยู่ก็แกล้งสตอคุณแม่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะถ้าพระเอกแต่งงานกับเธอยังไงเธอก็จะช่วยเขาสุดความสามารถเธอเลยให้แม่พระเอกช่วยพูดกับพ่อของเธอส่วนเลขาก็เข้ามารายงานพระเอกว่าเรื่องที่เขาให้ไปสืบตอนนี้ได้ข้อมูลแล้วสัญญาออกแบบมีปัญหาจริงๆเลขาถามว่าพระเอกจะทำยังไงต่อไปพระเอกก็ได้แต่รอเพราะตอนนี้หลักฐานที่มีอยู่ในมือยังไม่มากพอเราต้องค้นโปรเจกต์ทั้งหมดที่เขาเคยทำในขณะที่นายเอกเฝ้าแม่อยู่เธอก็ได้รับข้อความว่าพระเอกรู้ว่านายเอกชอบการออกแบบเครื่องประดับมากที่สุดเพื่อแต่งงานกับพระเอกแล้วเธอยอมละทิ้งความฝันเพื่อมาเป็นแม่บ้านเต็มเวลาและดูแลเขาเป็นอย่างดีเขานอนไม่หลับเธอก็คอยอยู่เป็นเพื่อนพระเอกเลยประมูลต่างหูที่เธอออกแบบมาเป็นของขวัญให้กับเธอตอนนี้พระเอกเอาแต่อยู่บ้านจนแม่ไม่รู้ว่าต้องช่วยเขายังไงดีแล้วอามาทานข้าวด้วยกันอาบอกกับพระเอกตั้งแต่เขารับหน้าที่แทนพระเอกงานก็หนักอึ้งไม่สามารถทำต่อได้จึงอยากระงับการผลิตเครื่องประดับไปก่อนกลับมาทำเรื่องที่เราถนัดกันดีกว่านายคิดว่ายังไงแม่พระเอกหาว่าอารังแกพระเอกและพ่อของเขาต้องตายไปเพราะอาเขาอธิบายว่ามันเป็นอุบัติเหตุและการตัดสินใจครั้งนี้ก็มาจากผู้ถือหุ้นเขาบอกให้พระเอกรอให้ดีๆก่อนรอปัญหาครั้งนี้ผ่านไปพระเอกก็จะได้กลับไปเป็นผู้บริหารสูงสุดอีกครั้งส่วนประธานหลินก็ติดต่อหมอให้ผ่าตัดแม่ได้เร็วขึ้นแม่ถึงกับชื่นชมลูกเขยคนใหม่ที่ทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้นายเอกเลยขอเลี้ยงข้าวเขาเพื่อเป็นการตอบแทนเพราะตอนนี้เธอมีเงินจากที่คุณจรให้ออกแบบเครื่องประดับแม่นัดพระเอกให้มาทานข้าวกับตระกูลชูแต่พระเอกก็ไม่เข้าใจว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่นี่มันเรื่องอะไรกันพระเอกบอกกับทุกคนว่าผมแต่งงานแล้วนะแม่กระซิบบอกตระกูลชูจะช่วยพลิกสถานการณ์ให้ได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้วนะส่วนนางเอกตอนนี้ก็กินข้าวอยู่กับประธานหลินเธอขอบคุณเขาที่ช่วยสำรองจ่ายค่ารักษาให้เธอก่อนหน้านี้ฉันได้เงินมาประมาณหนึ่งแล้วอีกสักพักจะคืนให้คุณนะประธานหลินบอกนางเอกว่าไม่ต้องเกรงใจเขาแล้วก็ดื่มไวน์ด้วยกันนางเอกได้รับข้อความจากอาที่พระเอกมีนัดดูตัวกับชูอยู่ไม่ว่ายังไงนางเอกก็คือหลานสะใภ้คนเดียวของอาเธอเลยรีบขอตัวออกไปชูอยู่มาขอโทษพระเอกที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่เธอแค่อยากช่วยพระเอกให้ได้กลับมาเป็นผู้บริหารต่อในขณะที่พระเอกจะเปิดประตูออกไปนางเอกก็ปาเข้ามาพอดีพระเอกจึงประกาศกับทุกคนว่าเขาไม่มีวันแต่งงานกับชูอยู่ทำให้พ่อของเธอไม่พอใจมากเขาเตือนให้พระเอกคิดให้ดีพระเอกเลยเข้ามาขอโทษเรื่องแต่งงานเขาคิดชัดเจนแล้วชูอยู่เป็นผู้หญิงที่ดีเธอยอดเยี่ยมมากแต่เราไม่เหมาะสมกันชูอยู่พูดวันนี้เป็นงานหมั้นของเราที่จะมาพูดจาแบบนี้ได้ยังไงกันพระเอกประกาศกับทุกคนก่อนหน้านี้เขาเคยแต่งงานแล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ทั้งชีวิตนี้เขาจะมีภรรยาคนเดียวก็คือนางเอกแม่บอกพระเอกถ้าเขาเดินออกไปตระกูลฉีจบแห่แน่ พระเอกก็บอกกับแม่ว่าถ้ามีนางเอกตระกูลฉีไม่จบเห่หรอกครับเพราะนางเอกเป็นคนที่เปล่งประกายที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเธอกล้าที่จะรักกล้าที่จะเกลียดมารยาทสวยงามเมื่อพบความลำบากก็แก้ไขด้วยตัวเองพระเอกเดินเข้ามากอดนางเอกเพราะแบบนี้นางเอกจึงเป็นคนเดียวที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยต้องเป็นเธอเท่านั้นและจับมือนางเอกเดินออกไปประธานหลินเห็นพวกเขาเดินไปด้วยกันก็เศร้าพระเอกมาตะโกนเขาไม่เคยคิดว่าการได้หนีมามันรู้สึกฟินขนาดนี้มาก่อนพระเอกบอกกับนางเอกผมไม่ชอบบ้านที่ไม่มีคุณแต่ไม่ชอบที่คุณยิ้มให้คนอื่นแต่กลับหลบหน้าผมผมอยากอยู่กับคุณเขาเข้าไปกอดนางเอกไว้แค่เราอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแต่นางเอกกลับบอกว่าเธอไม่อยากอยู่กับเขาเธอถามพระเอกตกลงการเสียชีวิตของพ่อเธอมันเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่าพระเอกบอกว่าเขาไม่รู้แล้วดีดกะโหลกนางเอกที่วันๆคิดแต่เรื่องนี้จะทำซีรีส์สอบสวนด้วยไงกันตอนนั้นโปรเจกต์สำคัญสำหรับทั้งสองฝ่ายมากถ้าตอนนั้นเขาไม่มัวแต่แข่งขันกับพ่อตาก็คงไม่ต้องทำงานหนักจนเข้าโรงพยาบาลใครจะตั้งใจทำร้ายพ่อตาตัวเองล่ะนางเอกขอโทษที่เข้าใจพระเอกผิดแต่เป็นเพราะเธอเห็นเอกสารโปรเจกต์นั้นพระเอกถามว่านางเอกเห็นได้ยังไงเธอจึงบอกว่าอารองเอาให้เธอดูพระเอกจึงอธิบายแท้จริงแล้วที่เขาออกมาจากบริษัทเป็นแผนขั้นแรกของเขาเป้าหมายที่แท้จริงคือหาคนที่ทำให้บริษัทล้มเหลวในการเข้าตลาดทุนพระเอกเล่าทุกอย่างให้นางเอกฟังประธานหลินกับอารองร่วมมือกันงั้นหรอตอนนั้นอารองเป็นคนติดต่อกับพ่อนางเอกและไปร่วมมือกับตระกูลเจียงเพื่อมาจัดการเขาตอนนั้นเรามั่นกันแล้วพ่อตาน่าจะไม่มีทางช่วยเขาเขาเลยสงสัยว่าการตายของพ่อนางเอกไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆแต่ไม่ต้องห่วงมีผมอยู่ทั้งคนเราต้องหาความจริงเจอแน่นางเอกมีเรื่องนึงอยากจะบอกพระเอกเด็กคนนี้พระเอกรีบพูดขึ้นเป็นลูกของเราผมไม่เคยสงสัยคุณเลยผมไม่เคยเชื่อว่าคุณจะรักผู้ชายคนไหนได้นอกจากผมและที่สำคัญที่สุดคุณคงไม่ได้เจอผู้ชายคนไหนที่รักคุณมากกว่าผมหรอกเราพระเอกก็เอาสร้อยให้นางเอกเธอเห็นก็จำได้ว่านี่มันสร้อยที่เธอออกแบบให้จอนี่นาพระเอกพูดนี่คือสร้อยที่นักออกแบบเจียงออกแบบให้กับผมหวังว่าคุณจะรู้สึกได้ถึงความรักที่ผมมีต่อเธอทำเอานางเอกยิ้มขอบคุณคุณจอนตอนนี้ภรรยาของคุณคงรู้สึกได้แล้วเธอก็รักคุณเหมือนกันพระเอกอ่อยให้นางเอกจูบเข้าไปอ่อยใกล้ๆนางเอกอีกนางเอกเลยเข้าไปจูบเขาด้วยความรักพระเอกกลับบ้านมาแม่ก็ต่อว่าที่เขากลับไปแบบนั้นพระเอกบอกกับแม่ว่าต่อไปนี้เขาจะใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการเท่านั้นแม่ไม่สามารถควบคุมชีวิตเขาได้อีกต่อไปและบริษัทไม่ใช่ความสำคัญอันดับแรกของเขาอีกต่อไปแล้วนางเอกเฝ้าแม่อยู่เธอก็คิดถึงพระเอกที่บอกให้นางเอกช่วยเล่นละครเพื่อล่องูเห่าออกมาก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สิบแปดถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ